นิทานไทย
เจ้าหญิงสายรุ้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่อาณาจักรที่เหมือนที่อื่นที่มีราชาดีๆปกครองอยู่ ประชาชนรักเขา
เฮ้
เย้
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
วู้ฮู้ เย้เย้วู้ฮู้
ยเฮ้ย
และเขารักประชาชนไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลย
โอ้
เว้นแต่อย่างเดียวเท่านั้น เจ้าหญิงอิลานี ที่มีผมสีรุ้ง ท่านพ่อระวังหน่อยสิคะ
ไม่หรอกเพราะว่าลูกสาวพ่อแข็งแกร่งและพร้อมช่วยพ่อเสมอ จะไปไหนล่ะ
เอาจะไปทำการแสดงที่งานเทศกาลน่ะ
เจ้าหญิงของเราเป็นนักมายากลด้วยงั้นเหรอ <laughs> ขอให้สนุกนะ
ชัดเจนว่าประชาชนรักเจ้าหญิงแค่ไหนนางเป็นคนที่อ่อนโยนและถ่อมตน ราชาได้เลี้ยงนางมาด้วยตัวคนเดียว ราชินีลีโอลาได้หายตัวไปในวันหนึ่งแล้วไม่กลับมาอีกเลย อิลานี่ไม่เคยได้เจอแม่ของตัวเอง <laughs> กุหลาบเหรอ ฮะ สวัสดีหม่อมฉันชื่อรูบี้หม่อมฉันเอเมอรัลหม่อมฉันสกาย เจ้าคือ นางฟ้าเหรอ น่าสงสารนี่คงจะเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นคนเลิศ อย่างน้อยก็ไม่เหมือนลีโอรานะ เพราะได้ยินชื่อแม่ของตัวเอง อิลานี่ก็เลยโมโห กล้าได้ยังไงมาว่าแม่ของข้า <laughs> นี่แม่ของเจ้าน่ะคือน้องสาวเราเราคือป้าของเจ้าอิลานี่และเราอยากให้เจ้าสู้และเอาชนะราชินีเงา มันกำลังทำลายดินแดนรุ้งของเรา อิลานี่งงมากดินแดนสายรุ้ง ราชินีเงาเหรอ พวกเจ้าคือใครกัน
ถอยออกไปจากลูกสาวข้านะ
แม่ทักทายกันแรงจริงเลย
อย่ายุ่งกับอิลานี่
หยาบคาย คิดถึงสิ่งที่เราพูดด้วยนะ อิลานี่งงมาก ท่านพ่อเมื่อกี้มันอะไรกันพวกเขาพูดถึงดินแดนสายฟ้ากับราชินีเงาด้วย
มันก็แค่คำโกหกนะ
ไม่ไม่นะพ่อไม่เคยพูดถึงแม่เลยได้โปรดเล่าให้ข้าฟังเถอะ
เออ แม่ของเจ้าเป็นนางฟ้าจากดินแดนสายรุ้ง นางฟ้าพวกนั้นคือน้องสาวของนาง
แม่เป็นนางฟ้าเหรอแต่นางฟ้าพวกนั้นน่ะดูปากมากแล้วก็หยาบคายอะ
ก็แต่ละนางฟ้าจะมีสีของตัวเองที่มาจากรุ้งแต่แม่เจ้านะ
เจ้านี่ไม่ใช่นางฟ้าสายรุ้งเจ้าไม่มีสีพูดแบบนั้นได้ยังไง ข้าน่ะเป็นน้องสาวของเจ้า มั่นใจเหรอ
เพราะอย่างนั้นข้าก็เลยรู้จักนาง พวกพี่น้องของนางรู้เรื่องเราก็เลยหยอกล้อกวนประสาทเรา แต่นั่นไม่เท่าไหร่เพราะสุดท้ายแม่เจ้าก็มีความสุข
แล้วแม่ไปเจอกับอะไรเข้า
ก็ตอนที่เจ้าเล็กๆราชินีเงาตัดสินใจยึดดินแดนสายรุ้ง
ลิโอราไปช่วยพี่สาว แต่หลังจากที่ชนะ
แม่เจ้าก็ไม่กลับมา
อิลานี่ทบทวนทุกอย่างอย่างเงียบๆท่านพ่อข้าจะต้องไปหาพวกป้าป้า
อิลานี่ เจ้าไม่ได้ยินทุกอย่างที่ข้าพูดเหรอ
ข้ารู้แต่ราชินีเงาจะต้องถูกหยุดแม่หาทางออกเอาชนะได้ข้าก็จะทำแบบนั้น
ก็ให้พี่น้องของแม่เจ้าจัดการไปสิ
พวกนั้นไม่ทำอะไรหรอกท่านพ่อสุดท้ายราชินีเงา ยังไงก็จะมาเล่นงานข้าอยู่ดี ราชาให้สร้อยคอกับอิลานี
แม่ของเจ้าใช้วิธีการสื่อสารคล้ายๆกับการสื่อสารในดินแดนสายรุ้ง เจ้าจะได้รับสิ่งนี้เมื่อเจ้าอายุสิบแปด
อิลานีมองสร้อยอย่างระวังรูบี้ข้าต้องการเจอเจ้าและนางหายไป ไปปรากฏที่ดินแดนแสนสวย ที่นั่นคือดินแดนสายรุ้งว้าว ยินดีต้อนรับนะหลานรักดื่มโซดาหยาดฝนไหม หรืออะไรนิ่มๆอะไรอร่อย และทำเป็นพิธีรีตองแล้วบอกความจริงมา ก็ได้ ราชินีเงาน่ะเป็นราชินีที่โหดร้ายมาก นางจะกลบสีแห่งความสุขทั้งหมดเลยล่ะ ลิโอล่าเคยหยุดนางได้อาจจะเพราะโชคนั่นแหละ นางกดพลังราชินีเงาได้แต่พอผ่านไป มนต์ขลังก็คงเสื่อมไป นางถึงได้กลับมา เธออยู่ในหุบเขาแห่งความหมองเศร้ามีแต่ความมืดและหมอกเท่านั้นที่นั่นไม่มีเทคนิคในการสู้นางเหรอแล้วแต่เจ้านะแบบนั้น นี่จะให้ข้าจัดการคนเดียว ข้าจะไปที่นั่นยังไงก่อน ฟังนะหนูเจ้ามีเวทมนต์
ข้าข้าข้าขออาสา
อิลานีทึ่งมาก กับยูนิคอร์นที่แสนจะน่ารักยูนิคอร์นของจริงเหรอ
แน่นอนข้าเป็นของจริงข้าคริสตัลเจ้าคือลูกของอีโรล่าสินะเจ้าเหมือนนางเลยกลิ่นก็เหมือนนาง
คริสตัลอย่านะเธอ อย่าอะไร ข้าต้องการให้คริสตัลให้ไปร่วมการเดินทางของข้าด้วยเจ้านี่มัน ไม่มีคริสตัลก็ไม่มีข้าหรอก คริสตัลเป็นม้าที่บินไวมาก และนางฟ้าก็ใช้เขาในการเดินทางข้ามมิติต่างๆ อืม ก็ได้ อิลานีกับคริสตัลก็ออกเดินทาง
ไปที่หุบเขาแห่งความหมองเศร้า No place is too sad or scary as long as you are here with me.
เฮ้ยข้ารู้จักเพลงนี้
แม่ของเจ้าจะร้องเพลงนั้นเสมอและข้าว่านางคงร้องให้เจ้าฟัง
หวังว่าข้าจะรู้เรื่องแม่มากกว่านั้นนะ
ข้าว่าเจ้ากล้าหาญมาก
โอ้แต่ข้าไม่เลย
ๆราชินีคนนี้ร้ายกาจมาก ใจร้ายใจดำและเล็บของนางเนี่ยโอ้มันยาวดำเหมือนขาแมงมุมเลย
เอ้ย ดีนะที่รู้ไว้ ตอนพวกเขาไปถึงที่นั่นที่นั่นมันมืดมากๆ
เออ นางคงกำลังขยายอาณาจักรมั้ง
พวกเขาไปถึงที่แล้วมองไปรอบๆ หลังจากที่เดินทางไกล พวกเขาก็เจอกับปราสาทหลอน มาเร็วพวกเขาแอบเข้าไปในปราสาทหลอน
เจ้าคิดว่านางอยู่ไหน
แน่นอนว่าไม่ชอบแสงอาทิตย์แน่เลย
<laughs> โอ้ <laughs>
โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะ
โอเค
ยินดีต้อนรับยายเด็กนี่มันเข้ามาในดินแดนข้าได้ยังไง
ถอยไปนะ
แล้วก็มีลาด้วย
ข้าเป็นยูนิคอร์น
เลิกคุยกันไร้สาระได้แล้วข้าไม่ได้มาทำแบบนั้นสักหน่อยอะอิลานี่พยายามใช้พลังแต่ก็เสียเปล่านางไม่เคยถูกฝึกในการสู้ด้วยเวทมนต์มาก่อน พลังพลังของข้า ขอเดานะ พวกนางฟ้าเห็นสีผมเจ้าก็เลยคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอ
นี่มันอะไรกัน
มีคนเดียวเท่านั้นที่จะเอาชนะข้าได้
ลิโอราเหรอ
แต่นางเอาชนะข้าไม่ได้ข้าใช้มนต์ทำให้นางหลับไหลไป และหลังจากที่ข้าครองดินแดนทุกถิ่นได้ก็จะปลุกนางมาดูความพินาศท่านแม่
โอ้
โอ้เอ้า เจ้าจะต้องชดใช้
อิลานี่
คริสตัลกับอิลานีรีบหนีจากการถูกโจมตี ทั้งสองหยุดที่เนินเขาเพื่อหยุดพัก
นางพูดว่าไงนะ
ใช่แม่ข้ายังไม่ตายและข้ารู้ว่าจะกำจัดราชินีเงายังไงนางเรียกนางฟ้าทุกคนมา อิลานี เจ้าชนะแล้วเหรอ ก็ ยังแต่ เออฮะว่าแล้วเชียวฟังนะข้ารู้แล้วว่าจะเอาชนะนางยังไงแต่พวกท่านต้องช่วยข้า เพราะว่าราชินีดูดพลังของข้าไปเกือบหมดอิลานี่รอคำตอบ เราช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะทำไมล่ะ
ไม่เอาน่ารูบี้
ไม่ถ้าเราช่วยนางแล้วพลังของเราล่ะบายนะ หวัดดี เฮ้ย
ทำไมหยาบคายจังนะ
คริสตัล ไปที่อาณาจักรข้ากัน หลังจากที่บินข้ามทะเล พวกเขาก็ไปถึงอาณาจักรของอิลานี
อิลานี่
คนที่ผ่านมาได้ยินชื่ออิลานีก็เลยรีบมาช่วย
เจ้าหญิงเกิดอะไรขึ้นกับท่าน
นั่นมันยูนิคอร์นเหรอ
ขอล่ะ เออคือพ่อของข้า
อิลานี่โอ้อิลานี่
ราชาคุกเข่าฟังอิลานีเล่าอย่างช้าๆ
ลีโอรายังไม่ตายงั้นเหรอ
ใช่ ข้าต้องการสีเพื่อเติมพลัง
พี่น้องของลีโอราเราพยายามแล้วพวกนางไม่ช่วยเลย
เจ้าหญิง ถ้าต้องการสีเอาของหม่อมฉันไปได้นะ
ของหม่อมฉันด้วยเอาสีเหลืองไปให้หมด
ทุกคนพูดช่วยกันให้กำลังใจนางและให้นางใช้สี
แต่ข้าทำไม่ได้หรอก
ทำได้สิข้าเห็นป้าเจ้าทำแบบนั้นมาก่อนไม่มีใครบาดเจ็บหรอกแค่ต้องคืนเสรีให้พวกเขาที่หลังแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเกิดว่า
อิลานี่เราเชื่อในตัวเจ้า
อิลานีก็ยืมความรักและสีจากประชาชน
ฮะ ข้ารู้สึกดีมากเลย มาคริสตัล ทุกคนเดี๋ยวข้ากลับมานะ
ทั้งสองบินขึ้นไปในอากาศเข้าไปถึงดินแดนเงา
ราชินีเงาออกมา
สายรุ้งน้อยกับลากลับมาอีกแล้ว
ไม่ต้องพูดมากจำได้ไหมฮะ
อิลานีใช้พลังของนางสร้างความมั่นใจว่าพวกนางจะไม่แตะตัวราชินีอะไรกันเนี่ยกลัวว่าข้าจะเอาพลังของเจ้าไปเหรอฮะแพ้ครั้งเดียวยังไม่พอเหรอ
ที่พลาดก็คือการแต่งหน้าของเจ้าต่างหากล่ะ
มานี่ต้องหุบปากแล้วนะ
ไม่เจ้าสิต้องหุบปาก คริสตัลจัดการ
สีรวมกันเป็นหนึ่งและแสงสาดส่อง ไม่นะหลังจากนั้นสร้อยของอิลานีก็เริ่มส่องแสงอิลานีอิลานีอิลานี
นั่นเสียงลีโอรานี่
สร้อยนั้นนำนางไปที่ห้องมืดที่นั่นลีโอรากำลังนั่งสลึมสลือ
ท่านแม่
ลีโอรา
คริสตัลอิอิลานีมนคลายหลังจากที่ราชินีเงาโดนอิลานีเล่นงาน
เราต้องไปแล้ว
ทั้งสามรีบไปที่ดินแดนรุ้ง นางฟ้าตกใจมาก ลิโอรา นี่เจ้า เงียบเลย อิลานี่ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ลิโอราฟังทุกอย่างที่อิลานี่พูด
ข้าคิดว่าแผนของข้าจะได้ผลซะอีก
ได้แน่นอนครั้งนี้ เราไปกันสองคน <laughs> นางมาแล้ว ไป ด้วยคำสั่งของลิโอราเหล่านางฟ้าก็หนีไป เอิมเจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้เหรอ เจ้าเป็นแค่เด็ก
อาจจะใช่แต่ข้าไม่ได้มาคนเดียว
ฮะ ลีโอรา โอ้ สุดท้ายราชินีเงาก็ตายไป แต่สีผมของอิลานี่ก็หายไป ลูก
ข้าใช้เวทมนต์ไม่ได้ ฮะ ไม่สำคัญ เพราะว่าข้าเหมือนแม่แล้ว
ลีโอรา อิลานี่ เอ่อ ขอบคุณที่เอาชนะราชินีร้ายให้นะ พวกเราทำที่ทำได้ สุดท้ายพวกเจ้าก็เป็นพี่สาวข้าอยู่ดี เราขอโทษ พวกเจ้าช่วยเราทั้งๆที่เราร้ายกับเจ้ามาก จะให้เราชดใช้ยังไงอะ ข้ารู้ว่ายังไง ลีโอราขอให้ทุกคนฟื้นพลังให้อิลานี แล้วพวกนางก็ทำเช่นนั้น
โอ้พระเจ้า ขอบคุณมากเลย แต่ข้าจะต้องให้เจ้าทำอะไรอีกอย่าง
พวกเขาอยู่นั่นไง เจ้าหญิง
ราชินีลีโอรา
ครอบครัวกลับมาปรองดองกันอีกครั้ง เจ้าเลี้ยงอิลานี่มาดีมากเลยนะ
กล้าหาญเหมือนเจ้าไง
นางฟ้าคืนสีสันให้ประชาชนและทุกคนก็ฉลองกัน ลีโอราไม่มีสี ในขณะที่อิลานี่มีสีทุกสี แต่พวกนางก็พิสูจน์ว่าพลังนั้นมาจากความสามัคคีและความทุ่มเทเมตตาเท่านั้น สีต่างๆมันสวยในแบบของมัน แต่ความงามจริงๆคือความสามัคคีที่ทำให้ทุกคนและทุกอย่างสดใสที่สุด